เร็ว โดยสัดส่วนของประชากรผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในตำบลทับมา ปัจจุบันพบว่ามีผู้สูงอายุจำนวน สามพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด คน และผู้สูงอายุจึงเป็นภารกิจที่ต้องให้ความสำคัญและต้องมีการพัฒนาศักยภาพทั้งผู้สูงอายุและผู้ที่มีบทบาทในการดูแลผู้สูงอายุ เพื่อให้การพัฒนาผู้สูงอายุและศึกษาดูงานของผู้สูงอายุและอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุผู้พิการตำบลทับมาขึ้นโดยมีกิจกรรมดังนี้กิจกรรมที่หนึ่ง อบรมให้ความรู้ในหัวข้อเสริมพลังสูงวัยพร้อมกิจกรรม สังฆราชญาณสังวรเพื่อ ผู้สูงอายุ และพาคมผู้สูงอายุบางละมุง จากนั้นจะไปศูนย์การเรียนรู้แห่งธรรมชาติสวนนงนุชจังหวัดชลบุรีโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ ได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และเสริมสร้างความเข้าใจในการดูแลผู้สูงอายุอย่างรอบด้าน รวมถึงการศึกษาดูงานในสถานที่ที่มีแนวปฏิบัติที่ดี ได้นำความรู้และประสบการณ์กลับไปต่อยอด ในการดำเนินชีวิต ผมขอเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพและศึกษาดูงานของผู้สูงอายุและอาสาสมัครวันนี้ครับ
ขอบคุณท่านสุทิน แก้วประถมนะครับท่านนายกเทศมนตรี
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญ
แต่อีกอีกข้าง
ทับมาโอเคครับทับมาโอเค
โอเค
นะครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
ไปสักไกลเลยเนาะ ไปทั้งนู่นเลยชลบุรีไกลมากเลยครับ
อ่าเราจะมีทั้งหมด สี่หนึ่งทีนะคะ มีความสุขนะคะข้อสามเราจะได้รับเทคนิคในการเสริมพลังในการใช้ชีวิตประจำวันนี้สูงวัยของเราหมายถึงคนที่ยังไงบ้างนะคะบางคนก็จะบอกว่าสูงวัยก็คือสูงอายุอ่ะก็เกิดมานานแล้วก็คือสูงวัยว่าใช้ชีวิตมาบนโลกนี้ละหกสิบปีขึ้นไปกับคนที่เพิ่งเกิดใหม่มาห้าปีคิดว่าใครจะทำอะไรดีๆให้กับโลกใบนี้ได้เท่าเท่าเรามีไหมคะ อ่ายังอ่าร่างกายจิตใจสังคมเปลี่ยนไหมคะ สังคมก็เปลี่ยนนะคะอ่าสติปัญญาเปลี่ยนไหมคะ โอเค สิ่งที่เปลี่ยน
อ่ะอันนี้แอปเปิลนะไม่ใช่ เหมือนกันนะ อันนี้สีส้มอันนี้สีแดงนะ แล้วปิด
แขน แขนติดหู
แขนติดหูขออภัยค่ะ
เดี๋ยวก็ทำโชว์